ชายใหญ่นะครับชายใหญ่ เรือชายใหญ่ออกมาแล้ว คลิปสั้นๆเลยนะครับคลิปนี้ ประมาณนาทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวพ้นสะพานนี่ก็สิฮอดแล้วครับ ของทีมเรือเขาก็ได้ตกรอบไปนะครับก็ยังกองเชียร์ก็ยังเต็มอยู่ครับนี่ครับ เดี๋ยว ออกมาแล้วออกมาแล้ว เอานะครับออกมาแล้วนะครับ มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เรือค่อนข้าง ออกมาห่างกันนะครับเดี๋ยวย่อภาพนิดนึงครับ ออกมาแล้วครับทั้งสามสี่ลำ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วมีตัวมีเรือเคาะแล้ว เคาะแล้วครับไปที่อยู่ไปที่ไปครับไปอยู่ลำนอกมากกว่าครับลำนอกมากกว่านะครับ ลำนอกมาแบบนาสิขาดนะครับ นาสิขาดนะครับ ชิงที่สามนะครับชิงที่สามชิงอันดับสามครับอันดับหนึ่งบนามีปัญหาชิงอันดับสามชิงอันดับสามนะครับชิงอันดับสามชิงอันดับสาม ชิงอันดับสามนะครับ รูนอกอันดับหนึ่งนะครับ รูในสุดอันดับสองนะครับพรชัยอันดับสาม เรียบร้อย ขอขอบคุณเรือกู้ชีพนะครับแล้วก็เรือทีมของเรือพาณิชย์นะครับ ที่แลนอยู่น้ำกันนะครับเรือกู้ชีพเรือพาณิชย์
อาจารย์ไปใช้สายเอวนะครับ เพิ่นเอวมือแซกแน่
มาร่วมกู้ชีพรวมทั้งเรือนปขนะครับ หรือหน่วยปฏิบัติการตามลุ่มแม่น้ำโขงนะครับแต่ก่อนผมเจะเพิ่นใส่มาสื่อหยังแล้วนะครับ
ผิวพรรณบ่ดีย้อนลูกชาวนา มีสตาพาเดินทางเอาสามไว้แต่ความจริงใจบ่แม่นห้องจะอยู่ ใจซื้อ ลอย ลงมาเปิดเบิ่งมาแต่ถึง รับรองว่ามีให้จิตใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮักเก่งบ่เป็นเด้อหุ่นฮักเก่งบ่เป็นเด้อหุ่นหากรุ่นเคยลุ้นแต่แย่บางแก่มีสมองว่างใต้ตาลังเจ้ายกในสาวใต้ตาลังเจ้ายกในสาวแต่ได้ร้องจะข้าวอยากแต่เรื่องเรื่องอะไรบ้าง แต่ลืมทางเมียบา หัวอกกับหัวอกกับตั้งแม่เอ้ย นั่นแหละนั่นดำผู้สาวออกมา
ส่งเพิ่นลงเนี่ยครับนั่น